ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับนี้ก็เป็นงาน ล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมนะครับลูกค้าส่งถังน้ำมันมาย่อแล้วก็เบิกชุดสีใหม่หมดนะครับทั้งคันเลย ครับเป็นแล้วก็สั่งย่อถังทำสีล้างเคลือบกันสนิมเช็ครั่วนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เมื่อวันที่
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นถังที่เคยโดนน้ำยาบางตัวมานะครับจากคลิปที่แล้วครับที่มีก้อนหินอยู่ข้างในนะครับน้องเขาพยายามล้างเองมาแล้ว ก็เลยมันโดนน้ำยาตัวอื่นมาก่อนนะครับมันก็เลยไม่ใสมันจะออกมาเป็นเทาๆอย่างนี้ครับแต่นี่ก็แห้งสนิทแล้วนะครับ เรียบร้อยครับหลังถังก็เช่นกัน ครับ นี่จะเป็นพวกคราบน้ำยาที่มันลอยมันไหลเท่านั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้ามันเคยใช้น้ำยาบางตัวมาก่อนมันก็ได้แค่สะอาดครับแต่มันอาจจะไม่ใสแต่ก็สะอาดนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยครับผมโอเคก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่และล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมนะครับ เดี๋ยวจะล้างเช็ดทำความสะอาดขัดเงาให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งให้ลูกค้าสวัสดีครับผม